สวัสดีครับวันนี้มาที่ขอนแก่นนะครับผมวันนี้พามากันที่ Shop ของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับหรือจงอางผยองนี่เองครับผมแล้ววันนี้จะพาไปดูนะครับว่ามีเสื้อบอลตัวไหนน่าสนใจหรือว่าสินค้าที่ระลึกที่น่าสะสมบ้างไปชมกันเลยครับผม และนี่นะครับก็เป็นเสื้อเหย้าของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับปีนี้ก็มาในแบรนด์แคปป้าเช่นเคยครับผมมาก็ในสไตล์คลาสสิกครับคอปกสีดำนะครับผมแล้วก็ลวดลาย detail นะครับก็เป็นลายแคปป้าเหมือนเดิมครับผม ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคลาสสิก เหมาะกับสไตล์เสื้อบอลวินเทจช่วงนี้ครับเนี่ยข้างหลังก็เป็นตัวนี้ก็เป็นเสื้อรองนะครับผม แล้วก็นะครับเสื้อออกใหม่สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองครับผม ชุดเยือนนะครับ เป็นสีมิ้นท์ครับในสไตล์ที่คอนเซ็ปต์สโมสรเขาบอกว่าเขียวเหนียวซับนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าสวยน่าสนใจครับสีสันแปลกตาครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสะสมสำหรับปีนี้เลยครับผมนี่ครับ ใครที่สนใจก็มาซื้อที่ Shop ที่สโมสรขอนแก่นได้ครับอยู่ที่ที่ตลาด หกสิบสองบล็อกเนี่ยครับ นี่ครับเสื้อออกมาถ้าถ้าใส่ออกมาเวลาเตะบอลแล้วออกหรือว่าออกกำลังกายครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับใส่แบบแนวรัดรูปครับก็ใส่ออกกำลังกายได้ครับผมก็ถือว่าคลาสสิกครับ ครับ นี่ครับก็เป็นผ้าพันคอของสโมสรขอนแก่นนะครับที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับผมก็ถือว่าสำหรับแฟนๆบอลที่เข้าไปเชียร์ในสนามครับก็สามารถโบกธงหรือเอาผ้าพันคอมาผูกตรงคอได้ครับในราคาผืนละสามร้อยบาทนะครับผมนี่ครับใส่ให้ดูครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับแล้วเชียร์ได้เลยครับนี่ ขอนแก่นครับ นี่ครับ สามร้อยบาทและก็ยังมีสินค้าของฤดูกาลที่ผ่านมาที่ในราคาพิเศษนะครับผมจากราคาเต็มหกร้อยเก้าสิบนะครับก็เหลือประมาณสามร้อยสี่สิบห้าบาทครับผมนี่ครับ สีชมพูก็ถือว่าน่าสะสมอีกหนึ่งสีนะครับ ไม่ค่อยมีทีมที่ออกแบบดีไซน์ออกมาเป็นสีชมพูนะครับก็แบรนด์แคปป้าเหมือนฤดูกาลนี้ครับผม ก็มีนี่ครับ สีขาวครับผมก็เป็นเสื้อทีมเยือนเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยแบบคลาสสิกครับ ในราคาพิเศษนะครับสามร้อยสี่สิบห้าหรือว่าจะเป็นเสื้อโกนะครับอันนี้นี่เป็นเสื้อโกครับสีเขียวครับ น้องพีทกำลังเล่นดีมากๆเลยครับธีรวัฒน์วังทพันธ์นะครับเข้าก้าวขึ้นไปติดทีมชาติเรียบร้อยแล้วครับ คนนี้ผมก็เอาใจช่วยน้องอยู่เหมือนกันครับเล่นดีมากๆครับ ก็มีพวกเป็นเสื้อยืดของแคปป้าก็มีนะครับสวยเหมือนกันครับ ก็ราคาพิเศษเหมือนกันครับ ก็ยังมีสินค้าที่ระลึกนะครับที่สามารถไปสะสมได้ครับอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับสามารถนำไปแปะรถหรือแปะอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับหรือว่าอันนี้ก็เป็นธงของสโมสรนะครับที่กัปตันทีมไว้แลกเวลาลงสนามกับทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับ พวงกุญแจนะครับอันละแปดสิบบาทไว้แบบห้อยกับพวกกุญแจรถหรือว่าอะไรก็ได้ครับผม ครับ อันนี้ครับก็เป็นเสื้อ full option นะครับผม เสื้อแคปป้านะครับนี่ครับ full option เบอร์แล้วก็ arm ครับมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมแบรนด์แคปป้านี่ก็เป็นชื่อเบอร์สตีเฟนลองกิลนะครับนักเตะขวัญใจของผมนะครับซึ่งเล่นมาในไทยนะครับทั้งหมดสามทีมครับทีมแรกก็คือราชบุรี เอฟ ซี ทีมบ้านเกิดผมเองครับแล้วก็ สามารถเล่นได้อย่างดีมากครับทำให้ประทับใจครับแล้วก็แล้วก็กลับมาเล่นที่ไทยอีกครั้งครับกับอุทัยธานีปีที่แล้วครับก็ทำให้อุทัยธานีเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกครับก่อนที่จะย้ายเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในฤดูกาลนี้ให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดครับ สุดยอดมากครับสตีเฟนลองกิล